สวัสดีครับพบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2560 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,236.95 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,229.21 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,237.68 ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ 1,229.90 อ่อนตัวลงมาประมาณ 8.10 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ผลกระทบจากความไม่แน่นอนทางการเมือง และการเลือกตั้งประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเป็นสิ่งที่นักลงทุนกำลังจับตา หลังผลโพลระบุว่านางมาริน เลอเปนผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีฝรั่งเศส ซึ่งเน้นนโยบายถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปได้คะแนนนิยมลดลง จนใกล้เคียงกับผู้สมัครสายกลางมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยขาดแรงหนุน ทั้งนี้กระแสการต่อต้านฐานอำนาจเดิมยังคงเป็นสิ่งที่นักลงทุนใช้ประเมินผลการเลือกตั้งและความผันผวนทางการเมือง ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับปัจจัยบวกจากผลสำรวจชี้ PMI ภาคเอกชนในเยอรมนีขยายตัวสูงสุดในรอบเกือบ 3 ปีในเดือนกุมภาพันธ์ ผลสำรวจภาคเอกชนพบว่าเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคเอกชนในเยอรมนีมีการปรับตัวเพิ่มสูงที่สุดในรอบ 3 ปี โดยได้รับแรงหนุนจากภาคการผลิต ซึ่งบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจของเยอรมนีจะขยายตัวอย่างแข็งแกร่งในไตรมาสแรก ทั้งนี้มากิจเปิดเผยว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI คอมโพสิตขั้นต้น สำรวจโดยภาคการผลิตและภาคบริการมีสัดส่วน 2 ใน 3 ของเศรษฐกิจเยอรมนี ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นสู่ระดับ 56.1 ในเดือนกุมภาพันธ์จากระดับ 54.8 ในเดือนมกราคม ขณะที่ราคาทองคำได้รับแรงหนุนเพิ่ม เมื่อโพลคาด BOJ มีแนวโน้มน้อยลงที่จะผ่อนคลายนโยบายลงอีก ซึ่งปัจจัยดังกล่าวจะหนุนให้สกุลเงินเยนมีทิศทางแข็งค่าและกดดันให้ดอลลาร์อ่อนค่าลง รอยเตอร์เปิดเผยผลสำรวจความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์ในวันนี้ระบุว่ามีความเป็นไปได้น้อยลงที่ญี่ปุ่นจะดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการเงินเพิ่มเติม นักเศรษฐศาสตร์มีความเห็นก้ำกึ่งต่อประเด็นที่ว่าการปรับนโยบายครั้งถัดไปของ BOJ จะเป็นการปรับนโยบายในทิศทางใด ทั้งนี้ผลสำรวจของรอยเตอร์ในวันที่ 13-17 กุมภาพันธ์มีการคาดการณ์ว่าตัวเลขอัตราเงินเฟ้อและอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นจะใกล้เคียงกับช่วงที่ผ่านมา โดยนักวิเคราะห์ 17 รายในโพลคาดว่าการปรับนโยบายครั้งถัดไปของ BOJ จะเป็นการผ่อนคลายในทิศทางที่ลดลง ขณะที่สัดส่วนดังกล่าวยังอยู่ที่ 15-17 ในผลโพลล่าสุดนี้ และสัดส่วนนี้เคยอยู่ที่ระดับ 12-18 ในช่วงเดือนมกรา อย่างไรแล้วก็ตามทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงได้รับแรงกดดันจากเม็ดเงินไหลเข้าตลาดหุ้นจีน ปิดทำนิวไฮสูงสุดในรอบ 3 เดือน ตลาดหุ้นในฝั่งจีนมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่คาดการณ์ว่าจะมีเม็ดเงินจำนวนมากจากกองทุนบำเหน็จบำนาญยังคงหนุนการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง ดัชนีคอมโพสิตมีการปรับตัวบวกขึ้นมา 0.41 อยู่ที่ระดับ 153.24 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม ขณะดัชนี CSI 300 ของตลาดหุ้น A-share ในตลาดเซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้น บวก 0.3% มาอยู่ที่ระดับ 3,483.1 การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจ 20:50 น.ทางฝั่งสหรัฐจะมีการกล่าวสุนทรพจน์ของเฟดมินอาโปลิส 3:45 น.ทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตเบื้องต้น ครั้งก่อนอยู่ที่ระดับ 50.0 ครั้งนี้คาดการณ์อยู่ที่ระดับ 54.7 เวลาเดียวกันยังมีการเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการบริการเบื้องต้น ครั้งก่อนอยู่ที่ระดับ 55.6 ครั้งนี้คาดการณ์อยู่ที่ระดับ 55.8 และเที่ยงคืนทางฝั่งสหรัฐยังมีการกล่าวสุนทรพจน์ของประธานเฟดฟิลาเดลเฟีย สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,228 1,216 และ 1,211 แนวต้านประเมินไว้บริเวณ 1,245 1,255 และ 1,267 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน แนะนำนักลงทุนพิจารณาเข้าซื้อหากราคาอ่อนตัวลงและไม่หลุดโซนแนวรับระดับ 1,228 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งหากการดีดตัวขึ้น มีโอกาสที่จะผ่านระดับ 1,245 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่อย่างไรแล้วหากราคาหลุดในส่วนของโซนดังกล่าว จะมีแนวรับถัดไปบริเวณ 1,216 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่หาก ราคามีการดีดตัวขึ้น อาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขายในโซนระดับ 1,245 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพื่อเป็นการลดความเสี่ยง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ